สวัสดีครับพบกับผมเพชร sammypetchy นะครับผม และในวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคย โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน AGR 556 ยังไงให้โยกไว คุมง่าย และยิงแม่นที่สุดเท่าที่ตัวปืนสามารถแต่งได้ เอาล่ะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าปืนนี้จะมีของแต่งปืนอะไรบ้างก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งปืนที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้กันดีกว่า โอเค และนี่ก็คือเซตของแต่งปืน AGR 556 ที่ผมจะเอาไปใช้ในคลิปนี้นะครับผม อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าของแต่งปืนเซตนี้ ผมก็จะเน้นเพิ่มระยะ damage เพิ่มความเร็วขึ้นที่ในขณะเล็ง ลดแรงดีดของตัวปืน เพิ่มความจุกระสุน และเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้สุด เอาล่ะ เรามาดูของแต่งกันดีกว่า ปากกระบอกปืนให้ใส่เป็นเก็บเสียง mono เพื่อที่จะได้เก็บเสียงและระยะ damage เพิ่มขึ้น 25.0% ชิ้นต่อไปลำกล้องปืนให้ใส่เป็นตัวลำกล้อง MIP Extended Light Barrel มันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้น 5.6% ระยะ damage เพิ่มขึ้น 20.0% และแรงดีดแนวนอนลดลง 13.1% ชิ้นต่อไปพานท้ายให้ใส่เป็นตัว YKM Light Stock มันจะได้ความเร็วขึ้นที่ในขณะเล็งเพิ่มขึ้น 16.0% ชิ้นต่อไปแมกกาซีนให้ใส่เป็นตัว 60 round 5.56 mm Reload มันจะได้เพิ่มความจุกระสุนจาก 25 เป็น 60 นัด ระยะ damage เพิ่มขึ้น 25.0% เพิ่มตัวคูณ damage ตามส่วนของร่างกาย และแรงปะทะกระสุนเพิ่มขึ้น 20.0% ชิ้นสุดท้าย grip หลังให้ใส่เป็นตัว Granulated Grip Tape มันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นอีก 11.6% โอเค และสำหรับของแต่งปืน AGR 556 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนที่จะไปเริ่ม gameplay ใน rank ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง sammypetchy กันด้วยนะ โอเค ถ้าใครกดแล้ว พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเค ก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โดยโหมดที่ผมได้มาจะเป็นโหมด Domination และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Firing Range นะ ก็ในรอบนี้เนี่ยฝั่งเขาใช้ปืน sniper ด้วย เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ เผื่อบางคนเขาแบบเขาโหดอ่ะ โอเค รอบนี้ผมจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมจะต้องใช้สมาธิในการเล่น มาวางของก่อนเลย โอ้โห ขวาเข้านะ โอเคเพื่อนสวย อุตส่าห์ยิงช่วยให้มา โหแล้วก็ไม่ยึด B โอเค โหหมอบชิวเลยนะไอตัวเนี้ย โอเค ตัวลัดฟรีแต่ว่าแบ่งๆไปโอ้โหไม่ทัน อูซี่แม่งโคตรแรงอ่ะ โอเคได้ อือหือ โดนไป2นัดแต่ขาอีก2นัดจะตายแล้วเนี่ยไอตัวนั้นอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเรายังได้2จุดอยู่ โหไม่ได้ว่ะปกติจะขึ้นได้นะไอตรงเนี้ย โอเคได้ โอ้โหไม่ได้ว่ะคือกะจะกดสโคปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ อุตส่าห์เปิดกรอบแล้วแต่ยังกันไอ้อูซี่ไม่อยู่อ่ะ โอเคเพื่อนสวย โอ้โหไม่ได้ว่ะ อูซี่ตัวเดียวมันสู้ยากมากนะไอ้ปืนนั้นอะ โอเคอย่างน้อยก็ ถือว่าขาดลอยไปนะแต่ว่า ยกที่2อ่ะไม่แน่เผื่อบางคนเขาเปลี่ยนปืนแล้วก็ บางคนอ่ะเขา จับทางทีมเราได้ มา โอเคได้ ข้างหน้ามีอุ้ย โอเคได้อยู่ โอ้โหไม่ได้ว่ะ จะรีโหลดเสร็จอยู่แล้วเชียวไอ้ตัวนั้นอะ โอ้โหไม่ทันว่ะ ผมเหมือนไอ้คนเนี้ยเขาจะเล่นมีดนะเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย เปิดเกราะ โอเคได้ โอเคได้ เดี๋ยวขอเปิด UAV ก่อน ตรง A มีนะเมื่อกี้เอ้ย โอ้โหไม่ทัน อันนี้คือมองไม่เห็นจริง มัวแต่ไปจุด A โดยไม่ได้ดูด้านขวาเลย โอเคเอาคืนฮะ โว้ย ผมไม่รู้ว่าจะเล็งตัวไหนก่อนดีเนี่ย คือไอตัวแรกไม่เท่าไหร่แต่พอมีตัวหนึ่งมาร่วมจอยเนี่ย คือผมจะลังเลเลยว่าจะยิงตัวไหนก่อนจะยิงตัวไหนก่อนโอ้โห สับสนไปหมดอ่ะ โอเคอย่างน้อยก็ ชนะมาได้นะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตาแรกในวันนี้แต่ขอบอกตามตรงเลยว่า ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่ตาต่อไปเลย โอเคในรอบนี้ผมได้มาเป็นโหมด Hard Point และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Summit นะ ก็ตั้งแต่ตาแรกที่ผมเล่นมานี่ขอบอกตามตรงเลยปืนเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากโดยถึงแม้ว่าตัวปืนเนี่ยจะแต่งของแต่งมาดีที่สุดก็ตามนะ เพราะว่าไอ้ปืนเนี่ยถ้าเราเจอปืนที่เป็นปืน meta เนี่ยบอกเลยว่าสู้ยากมากไม่ว่าจะเป็น Uzi Type 19 XM4 เนี่ยอันนี้คือสู้ยาก แต่ถ้าเป็นพวกปืนที่นอกจากนั้นนี่คือสู้ได้แต่ถามว่าเล่นได้ไหมปืนเนี่ยมันก็พอเล่นได้นะ โอ้โหมัวแต่คุย มาเดี๋ยว เอาใหม่นะ โอเคเพื่อนเคลียร์ได้ เดี๋ยวขอวางของก่อนเว้ย แม่ คือรอให้ผมวางของเสร็จก่อนค่อยยิงก็ได้ คือฝั่งเขานี่แบบสมัยนี้แม่งรีบจัดอะจริงๆมา เหมือนมีคนยืนนิ่งนะฝั่งเราอะ โอเคสวย แต่ปืนนั้นก็เล่นได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ยากถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ถูกกับปืน meta ก็แค่นั้นเอง อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ถ้าเป็นพวกปืนนอก meta ด้วยกันเนี่ยหรือปืนที่แบบ มันเห่ยกว่าปืนเนี้ยบอกเลยสู้สบาย โอเค เหมือนข้างหน้าจะมี เดี๋ยวเขา เปิดกรอบไม่ทันอ่ะ ผมเจอตัวแต่พยายามยิงแล้วเอ้ย แว็บแรกนึกว่าเพื่อนไม่ใช่ครับ โอเค โอเคเพื่อนสวย คือกะว่านิ้วจะไปเร็วๆนะแต่นิ้วแม่งไม่ยอมไปอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมัวแต่ดูแมป โอ้โหระเบิด แหม ปาข้ามขื่อมาเลย เฮ้ยข้างบน โอ้โหตกมีคนตก เขาไม่เห็นผมด้วยโอเค เดี๋ยวนะ ผมลืมสับมีดแล้ว คือท้าย19เนี่ยเอาตรงๆนะ ถ้าวัดกันตรงๆเนี่ยสู้ยากแน่นอนเพราะว่า ท้าย19มันลั่นเร็วกว่าแต่ว่าปืนเนี้ยมันลั่นแค่69เองนะถ้าหากใส่แมกกาซีนที่แบบเป็น 5.56 อ่ะ โอ้โห โดนลูมฟรีคือกะจะเอาไอ้ ตัวไอ้ ถือมีดได้อยู่แล้วไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวถือดาบ หรือชาโดว์เบดน่ะ
Enemy Shock RC is coming.
โอเคได้โอ้โหอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่า เลือดน้อยเกิน
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
ไม่ได้ว่ะ พอเปิดควันมาเห็น2ตัวโอ้โห อย่างนี้ก็โดนลูมตายพอดี คือกว่าจะรอกรอดชาร์จเต็มนี่คือนานอ่ะ โอเคได้ แต่ผมไม่ได้สังเกตซ้ายนะ จริงๆ เอา ตอนแรกนึกว่า missile ลงแล้วที่ไหนได้ล่ะมันยังไม่ลง โอเคได้ แต่ปัญหาคือไอ้ ท้าย19นี่เอาผมหลายรอบแล้วไอ้คนนั้นอะ ไม่อยู่นะ เฮ้ย โอ้โหไม่ทันนะ แวบแรกนึกว่าเงียบ แน่จริงๆ ไม่โดนนะ โอเค โอ้โห อันนี้คือไม่ได้สังเกตเห็นเลย คือมันมืดมากอะ ถ้าเป็นตัวละครเริ่มต้นเนี่ย คือแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ โหย แล้วอูซี่นี่แบบแรงเกิน คือปืนเนี้ยมันจะสู้ยากไง ด้วยความที่ ปืนที่ผมถืออยู่อะ4นัด แต่ว่าอูซี่อะ3นัด โอ้โห เกินไป โอ้โห มีคน เขาเอามุมดักผมไปกินซะละ มา โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ปัญหาคือ ไอตัววิ่งยิงนี่แบบ วิ่งไปเรื่อยอะ จริงๆ โห ไม่ทันนะ อุตส่าห์วิ่งหนีเอาตัวรอดแต่ไม่ได้ โอ้โห จะได้อยู่แล้ว อีกเดียว อือหือ ไม่ได้อะ แรงเกิน
Hardpoint lost. Enemy UAV spotted. Hostile Predator missile inbound.
เดี๋ยวนะ โอเค ดีนะที่ไม่ตก เอ้ย เดี๋ยว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แหม ตกกระจาย ทำอะไรไม่ถูกเลย ปาไปก่อน เดี๋ยวขอเปิดเกราะนะ โอ้โห เกราะไม่ช่วย ก็ว่าอยู่ว่ามาจากไหน ข้างหลัง อันนี้หมานะ โอเค แตก โอเค โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวรีบออกจากพื้นที่ก่อน นิสากำลังจะลง โอ้โห ไม่ทันนะ เดี๋ยวขอเปิด UAV ก่อน โห รอบนี้เริ่มตึงแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ไม่ทันละ โอเค อย่างน้อยก็ได้อยู่ ไม่ได้ว่ะ แม่ง นิ้วมือเปียกเหงื่อไปหมดน่ะ จริงๆ คือเปียกเหงื่อ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ แค่อูซี่ตัวเดียวยังเอาไม่ลงอ่ะ ปืนเนี้ย เดี๋ยวขอเปิดเกราะก่อนนะ มา เปิดเกราะ เอาให้ชัวร์ก่อนว่าศัตรูจะไม่มา โอเค ได้ โอเคก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่ 2 นะ แต่ขอบอกตามตรงเลย โคตรตึง โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับปืน AGR 556 อันนี้คือต้องบอกได้เลยว่าปืนนี้เล่นสนุกโยกไว กระสุนเกาะกลุ่มดี แถมคุมปืนง่ายด้วย แต่สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือใน meta ช่วงนี้ ผมไม่ค่อยเห็นมีคนเล่น AGR 556 เลย โดยสาเหตุหลักก็น่าจะเป็นที่อาวุธปืน มันมีภาษีที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น USS 9 Oden Type 19 XM4 Fennec และ BP50 ปืนพวกนี้เป็นปืนที่ดีและมีคนเล่นเยอะกว่า AGR 556 แต่ถามว่าปืนนี้ดีไหม อันนี้ต้องตอบได้เลยว่าดี แต่ว่าปืนอื่นมันมีภาษีดีกว่าก็แค่นั้นเอง โอเค ก็เหมือนเดิม โค้ดของแต่งปืน AGR 556 เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะ โอเค และสำหรับใครที่ลองเล่นแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ